สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ และช่อง TikTok นะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ วันนี้นำมาเสนอพระนะครับ พระสมเด็จปางสมาธินะครับ ตุ๊กตาวัดพลับนะครับ ของ พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับ อันนี้เนื้อยุคต้นๆของ พระคุณ สังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับ แท้ตรงยุคนะครับเนื้อจัดจ้านนะครับ ลองก่อนนะครับ เป็นพระที่ พระตุ๊กตานะครับ เนื้อนะครับ มี ผงแป้งนะครับติดอยู่ตามซอกแขน ของตัวพระนะครับ เหมือนว่าตรงอกเนี่ยมันน่าจะเป็น รูปไข่นะครับ โอนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ส่วน เกศพระนะครับ มีหูนะครับ นิดนึงนะฮะ เทนะครับ1,000,000% นะครับ เนื้อ ต้องยกนะครับ ตรงหลวงพ่อนะครับ อย่างข้างนะครับเป็นรอยแยะนะครับ เหมือนอายุนะครับ พ่อสร้าง มาเป็น หลายปีนะครับ เป็นพระบ้านนะครับ เจนนะครับ ข้างหลังนะครับ เนื้อครับ อันนี้แก้กล้วยนะครับ สูตรเดียวกับพระสมเด็จโตผู้สร้างครับ แต่ว่า สังฆราชกระเทือนเขา เอาสูตรมาทำนะครับ ครับ ชัดเจนนะครับ แท้ 1,000,000% นะครับ ขยายได้ครับ เห็นนะครับ เนื้อเดียวกับพระสมเด็จนะครับ พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนก็เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จโตครับ นี้ นำสูตรมาจากวัดพลับนะครับ มาสร้างนะครับ สารชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นพระสมเด็จ ครับ เทนะครับพระปาน ครับ แก่กล้วยนะครับ ส่องแล้วนะครับ ตรงนี้สบายใจ ของไว้สบายใจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือกนะครับ และช่อง TikTok นะครับ ช้างเผือกนะครับ กดติดตามกดสละ ติดตามกด แชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจ เพราะพระคนที่ทำนะครับ ก็มีความสุขไปด้วยนะครับ ถึงไม่มากก็ตามตามยอดไลค์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ103ท่านครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ก็เอาพระสมเด็จมานะครับ พระสมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะตุ๊กตาวัดพลับนะครับ สูตร ครับเนื้อเดียวกับ เนื้อสมเด็จนะครับ แก่กล้วยนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของปอโตนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับกด subscribe นะครับ ช่องช้างเผือกครับ ขอบคุณครับ